เปิดร้านตั้งแต่เช้ายัน1 ทุ่มแล้วนะพี่ ยังขายไม่ได้สักจานเลย ไก่ที่ซื้อมาก็เน่าหมดแล้ว 2 เดือนแล้วยังขายไม่หมดเลย ทำไงดี
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง ตอนนี้มันเหลืออีกนิดเดียวเอง ก็จะหมดแล้ว ค่อยไปซื้อใหม่ เอามาทำกับข้าวขายกันเถอะ
โอ้ยหิวข้าวจังเลย ขอข้าวกินหน่อยครับ
อะไรกัน มาขอกินฟรีได้ไง
ผมมีอยู่5 บาท จะซื้ออะไรได้บ้าง
ทำให้เขากินเถอะพี่ ข้าวผัดไก่ ไก่จะได้หมดสักที เก็บมา2 เดือนแล้ว
เก็บมา2 เดือนมันจะไม่เน่าแล้วเหรอ
เฮ้ย มึงจะกินไม่กินวะ เดี๋ยวขายให้จานละ5 บาทพอ
เอาก็ได้ครับ
ไปนั่งรอไป เดี๋ยวทำให้
เฮ้ยมันจะกินได้ไหมวะ แต่ยังไงก็ต้องกิน เพราะเราไม่มีตังค์เลย ความจนมันน่ากลัว
อ้าว ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟนะ
ทำไมมันเขียวอย่างนี้ล่ะครับ มันกินได้หรือเปล่าเนี่ย เสิร์ฟไข่เขียวๆแบบนี้ให้ลูกค้าได้ไง
จะกินไม่กินคะคุณลูกค้า
กินก็ได้ครับ ผมหิวจะแย่อยู่แล้ว
เป็นไงบ้าง ลูกค้ามันชอบไหม
เหมือนเขาจะไม่ชอบนะครับ แต่เขาก็กำลังกินอยู่
เออ ดีมากเลย ไก่ตัวนี้ขายมาออกมา2 เดือนแล้ว และแล้วก็ขายได้สักที แม้จะได้แค่5 บาทก็เถอะ
อ้าว ลูกค้าหลับไปแล้ว พี่พี่ลูกค้าหลับไปแล้ว ทำไงดี
เฮ้ย มันมานอนในร้านกูได้ไงวะ ไหนไปดูมันหน่อยดิ เฮ้ย คุณลูกค้าครับ ทำไมไม่กลับไปนอนบ้าน มานอนตรงนี้ทำไม